สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนเรื่องของไหลกันนะคะ ของไหลที่เราจะศึกษาได้แก่ของเหลวและแก๊ส ซึ่งมีรูปร่างเปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุ ในชีวิตประจำวันของเรา เราต้องเกี่ยวข้องกับของไหลอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า เราอาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน ไปจนถึงการคมนาคมสัญจรทางน้ำ หรือการรดน้ำต้นไม้ เวลารดน้ำต้นไม้ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเมื่อเอานิ้วปิดปลายด้านที่น้ำไหล จึงทำให้น้ำพุ่งได้ไกลขึ้น เนื่องจากการเคลื่อนที่ของของไหลในความเป็นจริงนั้นมีความซับซ้อน ในระดับนี้เราจะศึกษาของไหล ซึ่งมีสมบัติภายใต้สมมติฐานเบื้องต้นที่ว่าของไหลอุดมคติ ซึ่งมีสมบัติดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ของไหลนั้นมีการไหลอย่างสม่ำเสมอ กล่าวคือ ความเร็วของอนุภาคที่ผ่านตำแหน่งหนึ่งๆจะมีค่าคงตัว ข้อสอง ของไหลนั้นมีการไหลโดยไม่หมุน นั่นก็คืออนุภาคของของไหลจะไม่มีการหมุนวน ข้อสาม ของไหลนั้นไม่มีความหนืด นั่นก็คือไม่มีแรงต้านภายในเนื้อของของไหล และข้อสี่ ของไหลนั้นไม่สามารถอัดได้ นั่นก็คือของไหลมีความหนาแน่นคงตัวนั่นเองค่ะ จากวิดีทัศน์นักเรียนจะเห็นว่าควันที่ออกจากปลายธูปมีการไหลอย่างสม่ำเสมอในช่วงแรก และจะไหลแบบหมุนวนในช่วงปลาย ซึ่งเป็นการไหลที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันค่ะ ในของไหลที่มีการไหลอย่างสม่ำเสมอ อนุภาคของไหลที่แต่ละตำแหน่งบนพื้นที่หน้าตัด จะมีเส้นทางการเคลื่อนที่ของแต่ละอนุภาคนั้นๆ ที่เรียกว่าเส้นกระแสหรือ streamline โดยความเร็วอนุภาคที่ตำแหน่งต่างๆ มีค่าไม่เท่ากัน โดยมีทิศในแนวเส้นสัมผัสณตำแหน่งนั้นๆ เส้นกระแสของอนุภาคแต่ละตัวจะไม่ตัดกัน เราสามารถเปรียบเส้นกระแสนี้กับการเดินของมดที่เดินต่อกันเป็นทางยาว ที่แต่ละตำแหน่งบนทางเดิน เช่น บนเนิน มดแต่ละตัวที่เดินผ่านตำแหน่งหนึ่งหนึ่งบนเนิน จะเดินด้วยความเร็วที่มีขนาดและทิศทางเดียวกัน โดยเส้นทางเดินเหล่านี้จะไม่ตัดกันด้วยค่ะ เมื่อให้ของไหลไหลผ่านท่อ ปริมาตรของไหลที่ผ่านท่อในหนึ่งหน่วยเวลา จะนิยามว่าเป็นอัตราการไหล โดยมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พิจารณาท่อทรงกระบอกพื้นที่หน้าตัด A ในช่วงเวลาเดลต้า T ปริมาตรของไหล V ใหญ่ที่ไหลผ่านท่อก็คือ ปริมาตรของไหลที่อยู่ในช่วงความยาว V เล็กคูณเดลต้า T เมื่อ V เล็กคืออัตราเร็วของของไหลที่ไหลผ่านท่อ ดังนั้น V ใหญ่จะมีค่าเท่ากับ A คูณ V เล็กคูณเดลต้า T เมื่อ V ใหญ่คือปริมาตรของไหลที่ไหลผ่านท่อในช่วงเวลาเดลต้า T A คือพื้นที่หน้าตัดของท่อ และ V เล็กคืออัตราเร็วของของไหลที่ไหลผ่านท่อ ถ้าให้ Q คืออัตราการไหลจะได้ว่า Q เท่ากับปริมาตร V ใหญ่หารด้วยเดลต้า T ซึ่งเท่ากับ A คูณ V เล็กคูณเดลต้า T หารด้วยเดลต้า T เดลต้า T จะตัดกันไปเหลือ A คูณ V นั่นก็คืออัตราการไหล Q จะมีค่าเท่ากับผลคูณระหว่างพื้นที่หน้าตัดของท่อ A กับอัตราเร็วของของไหลที่ไหลผ่านท่อ V เล็กค่ะ คำถามนะคะ นักเรียนคิดว่าน้ำที่ไหลผ่านท่อที่มีขนาดพื้นที่หน้าตัดไม่สม่ำเสมอ อัตราเร็วจะเปลี่ยนแปลงตามพื้นที่หน้าตัดของท่อหรือไม่อย่างไร พิจารณาท่อซึ่งมีพื้นที่หน้าตัดไม่สม่ำเสมอดังรูป ปลายด้านซ้ายมีพื้นที่หน้าตัด เอ หนึ่ง และอัตราเร็วของไหลที่ไหลผ่านมีค่า วี หนึ่ง ส่วนปลายด้านขวามีพื้นที่หน้าตัด เอ สอง และอัตราเร็วเป็น วี สอง เนื่องจากของไหลไม่ได้สร้างขึ้นใหม่ในท่อและถ้าท่อไม่รั่ว ในช่วงเวลาเท่าๆกัน ปริมาตรของไหลที่ไหลเข้าท่อด้านซ้าย จะเท่ากับปริมาตรของไหลที่ออกจากปลายท่อด้านขวา นั่นคืออัตราการไหลมีค่าคงตัว ให้นักเรียนสังเกตบริเวณที่แลเงาทางด้านซ้ายและด้านขวาของท่อนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าอัตราการไหลเข้าทางด้านซ้ายมีค่าเท่ากับอัตราการไหลออกทางด้านขวา หรือ คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง ก็คือ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง ซึ่งก็คือสมการความต่อเนื่อง ตอนนี้นักเรียนคงตอบข้อสงสัยที่ว่าเวลารดน้ำต้นไม้ทำไมเมื่อเราเอานิ้วปิดปลายด้านที่น้ำออกจึงทำให้น้ำพุ่งได้ไกลขึ้นได้แล้วนะคะ ครูมีชุดสาธิตง่ายๆให้นักเรียนดูนะคะเป็นทรงกระบอกใสที่เจาะรูที่ด้านล่างแล้วบรรจุน้ำใส่สีเอาไว้นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครูเปิดรูที่ด้านล่าง ให้นักเรียนสังเกตการลดระดับของน้ำที่ผิวกับอัตราเร็วของน้ำที่ไหลออกมานะคะ นักเรียนจะเห็นว่าน้ำที่ผิวลดระดับช้ามากเทียบกับอัตราเร็วของน้ำที่ไหลออกจากรูด้านล่างนั่นคือน้ำที่ผิวมีอัตราเร็วต่ำกว่าน้ำที่ออกจากรูนั่นเอง ทั้งนี้เนื่องจากพื้นที่หน้าตัดของทรงกระบอกมีขนาดใหญ่กว่าพื้นที่หน้าตัดของรูมาก ซึ่งสามารถอธิบายได้ด้วยสมการความต่อเนื่อง เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง เมื่อ เอ หนึ่ง คือพื้นที่หน้าตัดทรงกระบอก เอ สอง คือพื้นที่หน้าตัดของรู วี หนึ่ง คืออัตราเร็วของระดับน้ำที่ลดลงและ วี สอง คืออัตราเร็วของน้ำที่ออกจากรู ครูมีแบบทดสอบนะคะให้นักเรียนลองทำข้อหนึ่งน้ำไหลในท่อขนาดไม่สม่ำเสมอด้วยอัตราเร็ว สองจุดหนึ่ง เมตรต่อวินาทีในท่อที่มีพื้นที่หน้าตัด เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบคูณสิบกำลังลบสาม ตารางเมตรไปสู่ท่อที่มีพื้นที่หน้าตัด เอ สอง เท่ากับ สามคูณสิบกำลังลบสาม ตารางเมตร อัตราเร็วของน้ำในท่อเล็กมีค่าเท่าไหร่คะ ข้อสองนะคะถ้ารัศมีของท่อลดลงสามเท่าอัตราเร็วของน้ำที่ไหลผ่านท่อเล็กจะมีค่าเป็นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับอัตราเร็วของน้ำที่ไหลผ่านท่อใหญ่คะ จากวิดีทัศน์นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าแม่น้ำบริเวณใดมีความลึกที่สุด จากที่กล่าวมาทั้งหมดนักเรียนจะเห็นว่าสำหรับของไหลอุดมคติที่ไหลผ่านท่อขนาดไม่สม่ำเสมอเมื่อไหลผ่านท่อซึ่งมีพื้นที่หน้าตัดขนาดเล็กจะมีอัตราเร็วสูงกว่าขณะที่ไหลผ่านพื้นที่หน้าตัดขนาดใหญ่ซึ่งก็คือสมการความต่อเนื่อง เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง จากวิดีทัศน์นักเรียนจะเห็นว่าลำน้ำ A ไหลแยกออกเป็นลำน้ำ B และ C ถ้าให้ลำน้ำทั้งสามสายมีความลึกเท่ากัน ลำน้ำ A กว้าง สาม เมตร มีอัตราเร็วในการไหล สอง เมตรต่อวินาที ลำน้ำ B กว้าง สอง เมตร และลำน้ำ C กว้าง หนึ่ง เมตร ถ้าอัตราการไหลในลำน้ำ B และ C เท่ากัน ให้นักเรียนหาอัตราเร็วของน้ำในลำน้ำ B และ C ค่ะ